บ่แล้วดอกพี่น้อง ไทเจ้าเมิงยามมื้อเช้าแม่ย่าข้อยโทรมาปลุกหมู่ข้อยแต่เช้าๆให้หมู่ข้อยลงไป พอแล่นลงไปแล้วเลาไปไสรู้บ่ กูไปเฮ็ดงานมึงไปเมิงพ่อมึงเลยพ่อมึงสิเข้าห้องน้ำว่าซั่นว่า ไปเลยไปเมิงเลยว่าซั่นบัดเจ้าของบัดย่างหนีแหมแม่ใหญ่อันนี้แหมหมู่ข้อยมาเมิงพ่อปู่แม่ย่าแล้วหมู่ข้อยเอาเลาเข้าห้องน้ำแล้วหมู่ข้อยก็ขึ้นมาอ้ายตีบก็ออกไปข้างนอกไปซื้อสีย้อมผมมาให้เมียบอกว่าผมเมียน่ะสีดำออกหลายไปหาเลือกซื้ออันสีย้อมผมมาให้เมียแล้วก็ถามว่าสีใดที่เธอจะเอาข้อยก็บอกว่าสีนี้ล่ะกล่องนี้ล่ะเอามาโลดแล้วก็ถามผ้าอนามัยเธอยังบ่เดี๋ยวฉันสิซื้อผ้าอนามัยไปให้อีกเหลือบ่อยู่บ้านบ่ต้องซื้อมาดอกใช้อีกสองปีก็บ่คันได้เบิดพี่น้องมาฮอดเรือนหมู่ข้อยก็เลยพากันย้อมผมพี่น้องเอ้ยตีบบอกว่าฟ้าวย้อมฟ้าวหยังเพราะว่าสีผมเธอมันออกหลายแล้วมันน่าเกลียดว่าซั่นว่าอ่าโอเคหนูข้อยก็เลยเทอันนี้เลยพากันตีบบอกว่าเออเธอก็ฉันก็สิย้อมเธอเธออั่นย้อมแล้วน่ะฉันเปลี่ยนกันย้อมเนาะเฮาว่าซั่นว่าข้อยก็เลยโอเคย้อมให้ข้อยก่อนเพราะว่าสีผมข้อยมันค่อนข้างที่จะอันนี้หนึ่งกล่องมีอยู่สองหลอดจ้าพี่น้องเป็นสองชุดเลยแบบหนึ่งแถมหนึ่งหั้นนะพี่น้องข้อยก็เทลงไปเพราะว่าผมข้อยมันยาวมันหนาใส่สองไปเลยจ้าทำการบีบแล้วก็คนๆๆเข้ากันแบบนี้เลยใช้ง่ายอยู่จ้ายาย้อมผมเกาหลีนี่ก็สิบ่เหม็นก็สิโอเคบ่กลิ่นบ่แรงหั้นนะจ้าพี่น้องกลิ่นหอมข้อยมักอยู่โคเล่โคเล่โคเล่เข้าไปแบบนี้เลยตีบว่ามานี่เดี๋ยวฉันสิย้อมให้เปลี่ยนกันเธอก็ย้อมให้ฉันเด้อข้อยว่าจั่งซี้มามาฟ้าวมาเฮ็ดข้อยว่านั่นฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วบัดห่าพ่อมึงโทรมาอีกข้อยว่านั่นโพดโพอีหลีเอามาฟ้าวเฮ็ดพู้นน่ะผัวก็บอกว่าเออหนึ่งวันพันเหตุการณ์แรงจ้าพี่น้องแต่ละมื้อข้อยน่ะโอ้ยโพดโพคักตีบบอกว่าผมมึงก็จะแม่นอุยุอะยะบ่หวีก่อนบ่บ่หวีหามดอกเอาเฮ็ดไปเลยข้อยว่าหั้นตีบก็เฮ็ดอันเฮ็ดงึกๆงักๆของผมกูเด้อหัวล้อกันพี่น้องเออผัวเมียพี่น้องแต่ละมื้อแต่ละเว็นก็บ่ได้สร้างเวียกสร้างงานอิหยังเฝ้าแต่คนป่วยจนบ่ได้ไปสร้างอิหยังพี่น้องเอ้ยหลังจากขายของแล้วข้อยก็สิได้อยู่สแตนด์บายเฝ้าพ่อปู่จักเพิ่นสิเอิ้นใช้ยามใดออกไปข้างนอกแหน่ก็โทรเอิ้นเฮาหั้นแหมพี่น้องเดี๋ยวก็อยากได้อันนั้นเดี๋ยวก็อยากได้อันนี้เดี๋ยวก็หยิบอันนั้นเดี๋ยวก็เข้าห้องน้ำเดี๋ยวก็หิวข้าวเด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะผู้เฒ่าหั้นก็ได้ส่ำเด็กน้อยอืมก็ต้องอยู่เฝ้าเพิ่นก็ต้องเบิ่งเพิ่นนั่นล่ะไอ้ตีบช่วงนี้ก็บ่ได้ไปไสเลยเฝ้าพ่อกับแม่อันเปลี่ยนกันกับเมียหั้นนะจ้าพี่น้องเดี๋ยวเที่ยวขึ้นเที่ยวลงเบิดมื้อหลายข้อยเมื่อยเนาะข้อยเลยบอกอ่ะเปลี่ยนกันหาเที่ยฉันเมื่อยเธอก็ลงไปแบ่งเวลากันเลยตอนเช้าเธอลงไปเฮ็ดนำพ่อเธอพยุงพ่อเธอเข้าห้องน้ำพอตอนเช้าน่ะแกจะลุกมาเข้าห้องน้ำแต่เช้าต้องไปพยุงเพิ่นต้องไปอันนี้เพิ่นหั้นนะเพราะเพิ่นลุกย่างผู้เดียวบ่ได้หั้นนะพี่น้องต้องประคับประคองต้องหยังเพิ่นข้อยก็หาแบ่งหน้าที่ให้อ้ายตีไปเลยเพราะว่าข้อยเฮ็ดบ่ได้จ้าพี่น้องจนข้อยปวดหลังปวดเอวเบิดน่ะข้อยยกพ่อปู่น่ะเออยกเลาขึ้นเลาหยังจนข้อยแบบอู้บ่ไหวก็เลยบอกว่าเออตอนเช้าก็แบ่งหน้าที่ให้อ้ายตีบละกันว่าเธอไปพยุงพ่อเธอเข้าห้องน้ำส่วนเรื่องอาหารการกินเรื่องเช็ดตัวเรื่องเฮ็ดอย่างอื่นน่ะเดี๋ยวฉันสิไปจัดการเอง เพราะว่าฉันเฮ็ดผู้เดียวบ่ไหวแบ่งเวลาให้ฉันแหน่ตอนเช้าฉันสิได้เคลียร์งานเคลียร์หยังส่งของให้ลูกค้านางก็เลยโอเคพี่น้องพอตอนบ่ายมานางก็บ่ได้ไปไสเพราะว่าเฝ้าพี่น้องหมู่ข้อยออกไปข้างนอกแหน่จั่งซี้เลาก็เออแบบเหมือนอิหยังก็บ่รู้ห่าลางเที่ยก็คือแกล้งเราหั้นแหมไทเจ้าบางเที่ยก็คือแกล้งเราอยากเห็นหน้าลูกหน้าเต้าห่าลางเที่ยหมู่ข้อยก็สูนเด้พี่น้องเหมือนบ่มีหยังแต่อยากโทรให้ไปเห็นหน้าซื่อๆน่ะอยากเอิ้นซื่อๆน่ะกูอยากเอิ้นกูในอิหยังประมาณนี้หั้นน่ะจ้ะห่าลางเที่ยเอิ้นเราลงไปเหมือนแกล้งเราได้หัวเราะชอบใจอิกๆอักๆจั่งซี้แหมห่าลางเที่ยหมู่ข้อยก็สูนยามยากเวียกยากงานยามหมู่ข้อยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมันก็สูนตั่วจักสิเอิ้นอิหยังลงไปไปถามซื่อๆหั้นกินข้าวบ่กินข้าวไปหิวข้าวบ่แค่นั้นน่ะจ้ะพี่น้องห่าลางเทื่อมันเป็นอิหยังที่สูนเหมือนแกล้งเราอะเออเหมือนแกล้งเราเหมือนแบบชอบใจหลายคันคันแกล้งเราได้หั้นนะจ้าพี่น้องก็คือจั่งเหตุการณ์มื้อนี้ล่ะหมู่ข้อยย้อมผมย้อมหยังอยู่เลาก็โทรมาพ่อปู่หั้นบอกว่าให้ลงมาข้างล่างแหน่เฮ็ดเสียงอ่อยอ่อยหั้นนะจ้าพี่น้องเหมือนแบบโอ้เจ็บปวดรวดร้าวอิหยังก็บ่จักหมู่ข้อยก็ฟ้าวแล่นลงไปทั้งๆที่หมู่ข้อยพากันย้อมผมบ่ทันได้แล้วเบิ่งโลดเบิ่งสภาพเอาโลดหมู่ข้อยหั้นปึงหมู่ข้อยก็ฟ้าวกันลงไปตีบก็ฟ้าวลงไปแบบนี้เลยนึกว่าเป็นหยังก็ฟ้าวลงไปเบิ่งเพราะว่าเพิ่นโทรมาเสียงอ่อยๆน่ะจ้าพี่น้องเหมือนเจ็บปวดรวดร้าวร้ายเว้ยพู้นน่ะพอลงมาแล้วเสียงหัวเราะอิกๆอักๆพอใจหลายพี่น้องโอ้ข้อยละงึดโพดโพคักหัวเราะสองเฒ่าพู้นน่ะคือจั่งแกล้งเราบ่ไทเจ้าว่าหมู่ข้อยก็สูนหมู่ข้อยก็ขึ้นมาเออพออาบน้ำอาบหยังแล้วเรียบร้อยก็โทรเอิ้นอีกพี่น้องโทรลงมาเบิ่งสีผมว่าสิเฮ็ดกับข้าวให้กินอิหยังให้กินข้อยก็เลยว่าบ่ทันได้อยากข้อยสิออกไปข้างนอกอยู่แม่ข้อยว่าหั้นข้อยสิไปเฮ็ดธุระข้างนอกเดี๋ยวข้อยสิเข้ามาพี่น้องข้อยออกไปข้างนอกบ่ทันได้พอคาวตีบโทรนำจ้าพี่น้องบอกว่าไปส่งแม่ย่าไปหาหมอเบิ่งดูมันขับรถมาข้อยก็มาพ้อมันอยู่นี่แทนที่มันสิจอดให้ข้อยขึ้นรถพู้นพี่น้องมันบ่จอดรับเอาเมียพู้นมันขี่รถเลยข้อยไปมันบอกให้ข้อยย่างนำก้นมันไปข้อยก็ได้ย่างนำก้นมาพี่น้องไทเจ้าเมืองวัยรุ่นข้อยห่าลางเที่ยเทิงผัวเทิงวัยรุ่นจะแม่นเฮ็ดให้กูเมื่อยคักเนาะสูนี่โอ้กูก็โพดโพนี่ล่ะมารับแม่ย่าวัยรุ่นจ้าพี่น้องนำก้นข้อยออกมาเพราะว่าเลาวินหัวให้ลูกชายมาส่งเออโพดโพคักหลังจากที่ส่งเลาแล้วถามว่าสิไปไสแม่ไปส่งกูอยู่เรือนหมู่แหน่พะนะเมืองหน้าข้อยอารมณ์ประมาณนี้เลยผัวก็จ่มข้อยก็จ่มสูนจะเป็นยากเนาะวัยรุ่นนี่เป็นแต่จักบาทหั้นนะพี่น้องเออไปไปส่งวัยรุ่นแล้วก็หนีซั่นตั่วบัดทีนี้โพดโพคักตีบก็บอกกูร้อนกูเมื่อยกูสารพัดเลยกูเอาใจพ่อกับแม่บ่ถูกพะนะพี่น้องเดี๋ยวมาต่อคลิปหน้าจ้า